พรรคเพื่อไทย นายดนุพร ปุณกัน รักษาการโฆษกพรรคเพื่อไทย แถลงข่าวการประชุมพรรคเพื่อไทยประจำสัปดาห์ วันอังคารที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายชูศักดิ์ ศิรินิล รักษาการรองหัวหน้าพรรคในฐานะรักษาการหัวหน้าพรรคเพื่อไทย นายสรวงศ์เทียนทอง รักษาการเลขาธิการพรรค และนายวิสุทธิ์ชัยนรุน ประธานสสพรรค โดยมีนางสาวแพทองธารชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี และอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ได้เข้าร่วมการประชุม พร้อมกับสสพรรคเพื่อไทย อดีตรัฐมนตรี รวมถึงแกนนำพรรคเพื่อไทยด้วย ประเด็นในที่ประชุมวันนี้คือ การเตรียมความพร้อมการประชุมใหญ่วิสามัญประจำปี ครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกแปด โดยที่ประชุมได้มีการแจ้งการปรับรูปแบบการประชุม ให้เหมาะสมกับสถานการณ์บ้านเมืองขณะนี้ โดยจะไม่มีการถ่ายทอดสดการประชุมดังเช่นคราวก่อน แต่จะแถลงข่าว หรือแจ้งผลการเลือกหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ เมื่อกระบวนการเลือกตั้งเสร็จสิ้น นอกจากนี้ในที่ประชุมใหญ่ สสยังได้เปิดโอกาสให้สมาชิกพรรคร่วมกันแสดงความคิดเห็น โดยเฉพาะเรื่องการเลือกหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่ เพื่อสะท้อนมุมมอง และให้สมาชิกนำข้อคิดเห็นไปประกอบการตัดสินใจในวันเลือกหัวหน้าพรรควันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ อีกทั้งในการประชุมย่อยพรรคแต่ละภาค ก็ยังได้หารือให้สสแต่ละภาค พิจารณาบุคคลที่สมควรเป็นตัวแทน ส่งขึ้นมารับการเลือกตั้งให้เป็นรองหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรค โดยเปิดกว้างให้สสทุกภาคมีส่วนร่วม พร้อมสะท้อนความเห็นอย่างกว้างขวาง เพื่อให้สมาชิกได้นำไปพิจารณาประกอบการตัดสินใจ เลือกหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมต่อไป โดยสื่อมวลชนหลายสำนักรายงานว่า การประชุมสสพรรคเพื่อไทย พท ประจำสัปดาห์ โดยมีนายชูศักดิ์ ศิรินิล รักษาการรองหัวหน้าพรรคฐานะรักษาการหัวหน้าพรรคเพื่อไทย นายสรวงศ์เทียนทอง รักษาการเลขาธิการพรรค นายวิสุทธิ์ชัยนรุน ทำหน้าที่ประธานการประชุม รวมทั้งนางสาวแพทองธารชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี และอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ได้เข้าร่วมการประชุม พร้อมกับสสพรรคเพื่อไทย อดีตรัฐมนตรี รวมถึงแกนนำพรรคเพื่อไทยด้วย ทั้งนี้ในที่ประชุมได้มีการหารือถึงคุณสมบัติ รวมถึงตัวบุคคลที่จะมาดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่ โดยได้เปิดให้สสได้พูดคุยกันอย่างกว้างขวาง อาทิเช่น นายประยุทธ์สิริพานิช สสบัญชีรายชื่อ ได้ลุกขึ้นพูดว่า ขณะนี้พรรคเพื่อไทยอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน หัวหน้าพรรคคนใหม่ต้องเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ สามารถโชว์บนเวทีดีเบตกับพรรคต่างๆ ได้ สามารถยืนบนเวทีสาธารณะ ทั้งกทม ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศได้ ซึ่งไม่อยากบีบบังคับหรือชี้นำใคร แต่ส่วนตัวเห็นว่านายจาตุรนต์ฉายแสงมีความเหมาะสม จากนั้นก็มีสสบางส่วนลุกขึ้นพูดสนับสนุนไปในทิศทางเดียวกัน จากนั้นนายดนุพรปุณกัน รักษาการโฆษกพรรคเพื่อไทยแถลงภายหลังการประชุมว่า เนื่องจากสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของการประชุมสสได้กำชับสสว่าจะมีกฎหมายใดเข้าสู่สภาบ้าง เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม ส่วนในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่จะมีการประชุมใหญ่วิสามัญในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเพื่อเลือกหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่ และกรรมการบริหารชุดใหม่นั้น ตามปกติในการประชุมใหญ่วิสามัญของพรรคหรือการประชุมสามัญของพรรคเพื่อไทย จะเป็นการประชุมแบบเปิด คือมีการถ่ายทอดบรรยากาศออกมาสู่ภายนอก แต่เนื่องจากสถานการณ์ในปัจจุบันพรรคเพื่อไทยได้มีการปรับรูปแบบเป็นการประชุมภายใน โดยไม่มีการถ่ายทอดภาพและเสียงออกมา โดยหลังกระบวนการเสร็จสิ้น จะมีการส่งข่าวให้สื่อมวลชนได้รับทราบ นายดนุพรกล่าวว่า นอกจากนี้ยังปรับเปลี่ยนรูปแบบเรื่องการแต่งกาย เนื่องจากอยู่ในช่วงของการไว้อาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมชนนีพันปีหลวง โดยจะให้ผู้ร่วมประชุม สวมสูทผูกเนคไทสีดำ และก่อนเริ่มประชุม จะมีพิธีรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบรมชนนีพันปีหลวง ทั้งนี้ส่วนคำถามว่าจะได้ใครเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ ในที่ประชุมวันนี้ได้มีการถกถึงคุณสมบัติของหัวหน้าพรรคคนใหม่ รวมถึงกรรมการบริหารพรรคสำหรับหัวหน้าพรรคมีการเสนอเข้ามาประมาณ สี่ถึงห้า ชื่อ ซึ่งทั้งหมดยังไม่ได้รับการยืนยันว่าใครเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ แต่เมื่อมีชื่อก็ให้สสใช้เวลา สองถึงสาม วัน ก่อนการประชุมไปคิดตรึกตรองให้ตกผลึกว่า ในวันประชุมจะเสนอชื่อท่านใดขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยบ้าง แต่วันนี้ยังไม่ได้ข้อสรุป นายดนุพรกล่าวต่อว่า ในการประชุมกรรมการบริหารพรรคและการประชุมสสรายภาค นายสรวงศ์ได้มอบการบ้านให้แต่ละภาคเสนอสัดส่วนรองหัวหน้าพรรคและกรรมการพรรคส่วนในที่ประชุมใหญ่ก็เป็นการพูดคุยเรื่องคุณสมบัติ ขณะนี้อยู่ในระหว่างการนำข้อมูลให้สมาชิกที่มีสิทธิ์ลงคะแนนไปพิจารณา โดยจะทราบในวันประชุมใหญ่ว่า มีชื่อใดบ้างที่จะเป็นแคนดิเดตหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ซึ่ง สี่ถึงห้า ชื่อที่มีผู้เสนอในวันนี้ มีทั้งรายชื่อที่สื่อนำเสนอไปแล้ว และรายชื่อใหม่ที่ยังไม่ได้พูดถึง ส่วนเรื่องคุณสมบัติมีการพูดถึงสองกลุ่ม กลุ่มแรกเป็นรุ่นใหญ่ว่า สมควรที่จะเป็นหัวหน้าพรรคหรือไม่ และมีการพูดถึงการเลือกตั้งในครั้งหน้า ซึ่งหัวหน้าพรรคต้องเป็นคนที่รู้เรื่องเศรษฐกิจ สามารถนำนโยบายพรรคไปดีเบตกับพรรคต่างๆ ได้ เนื่องจากในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่มีนางสาวแพทองธารเป็นหัวหน้าพรรคขณะนั้นอยู่ระหว่างการตั้งครรภ์จึงไม่ได้ไปดีเบต ดังนั้นหัวหน้าพรรคคนใหม่จึงควรเป็นคนที่มีความรู้เรื่องนโยบายที่พรรคจะหาเสียงอย่างรอบด้านมากขึ้น เพื่อให้สามารถออกไปดีเบตกับหัวหน้าพรรคการเมืองอื่น และแคนดิเดตนายกของพรรคอื่นได้ นายดนุพรกล่าวว่า วันนี้นางสาวแพทองธารได้เข้าร่วมการประชุมด้วย โดยบอกว่าอยากให้ทุกคนช่วยกันเสนอชื่อบุคคลที่เหมาะสมเข้ามาในที่ประชุมใหญ่ของพรรคเพื่อนำไปเป็นข้อมูลและเตรียมพร้อมในการตัดสินใจวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ เมื่อถามว่าที่ประชุมวันนี้มีการเสนอชื่อคนตระกูลชินวัตรเป็นหัวหน้าพรรคหรือไม่ นายดนุพรกล่าวว่า วันนี้ยังไม่มีคนนามสกุลชินวัตรถูกเสนอชื่อขึ้นมา และคิดว่าในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ก็น่าไม่มีการเสนอชื่อคนนามสกุลชินวัตร เมื่อถามว่าหัวหน้าพรรคจำเป็นต้องเป็นแคนดิเดตนายกหรือไม่ในสถานการณ์ขณะนี้ นายดนุพรกล่าวว่า ถ้าดูตามสถานการณ์ในอดีต หัวหน้าพรรคไม่จำเป็นต้องเป็นแคนดิเดตนายก